สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่15นะครับวันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้ก็ วันที่ รัฐบาลไทยออกผลสลากนะครับ ดูบรรยากาศวันนี้ร้อนๆนะฮะแดดๆร้อนๆนะครับ บรรยากาศวันนี้แดดๆร้อนๆนะฮะ ดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวาน มันเข้าไป2หน่อยนะฮะ3หน่อยนะครับ460 34นะฮะ34ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เข้า4นะครับ04787นะครับหน่อยปกตินะ047 7ตรงนี้นะฮะ เข้า4อีกนะครับ87นะฮะ69674ครับ VIP นะครับ ก็จะมา74อีกเช่นเคยนะ ครับต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> จามแต่เช้าเลยนะครับเอาไปดูของวันนี้นะครับ วันนี้วันที่14 15วันที่15นะ โอเคเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอา0 4 7แล้วก็87นะครับ นี้เป็น5เป็น7นะฮะ01นะครับอันนี้เป็น1นะฮะ1ก็คือ4 5 8 0และก็2นะครับ3ตัวเมื่อวานก็คาดไป1ตัว คาดเคลื่อนไป1ตัวนะครับ4 5 8 9 1โอเคหาในกรอบนะฮะ5 5 7 0ก็1นะครับ4 5 8 2โอเควันนี้มาเยอะนิดหนึ่งนะฮะ10ตัวนะครับ5 7 5 1 5 4 5 8แล้วก็52นะครับ07 01 04 08แล้วก็02นะครับ วิ่งรูดวันนี้นะครับวิ่ง รูด เป็นเลข5แล้วก็เลข0นะครับ ดูตัวเน้นบ้างนะฮะตัวเน้นนะครับ หาตัวเน้นนะฮะ5 5 5 7 0 0 1 1 1 5 1นะครับ ก็เน้นไปที่เลข5นะครับ ดูอีก ชุดหนึ่งนะฮะเลข3มี1เลข1มี1 2 3 4 5เลข9 1 2นะครับ เลข0 1 2 3นะฮะ เลข6 1ตัวเดียวเลข5 1 2 3 4เลข7 1 2 3นะฮะ ตัวเดียวกันเลยครับ1551นะครับเพราะฉะนั้นเน้นวันนี้ตัวเดียวไปเลยนะครับ51จุดนี้นะฮะ51มีนะครับ ถอดลงมาก็จะเป็น50แล้วก็ ไม่ใช่1 50แล้วก็57นะฮะ50แล้วก็57นะครับ57 51 50นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่งก่อนนะครับ จะมีหรือไม่นะฮะ เลข4นะ0 1 2 4 0 1อยู่ตรงนี้ด้วย จะเป็น0 1 2 4มาครบเลยนะฮะ มาครบเลยนะครับ มาครบเลยนะฮะ อันนี้5 0 7 5 7 0 1 5 0อันนี้6 0 1อาจจะเป็นเลข5ก็ได้นะครับ ตรงเลข6นี้นะฮะ หรือว่าเลข7ก็เป็นได้นะครับวนอยู่ตรงนี้นะ15แล้วก็07นะครับโอเคครับสำหรับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะฮะ ขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้วันที่16นะสวัสดีครับ